สนับสนุนโดย บี ไนซ์ ผลิตภัณฑ์เพื่อจุดซ่อนเร้น ฮาดาลาโบโลชั่น
ค่อยๆๆ
เป็นยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นไหม
คุณโอเคไหม
ครับ
คุณหมอครับ คุณพ่อเป็นอะไรครับเนี่ย
อ๋อก็แค่เป็นลมครับไม่มีอะไรมากครับ
คุณโอเคนะคะ
โอเคครับคุณก้าว
แล้วทำไมคุณไม่พักอยู่ในห้องคะ ออกมาคนเดียวมันอันตรายรู้ไหม อยากได้อะไรทำไมไม่บอกฉัน
ฝรั่งคนนั้นล่ะครับ
ฝรั่งที่ไหนอะคะ ทำไมคะ อืมมันมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
เปล่าครับ ไม่มีอะไร ผมคง ผมคงยังไม่ค่อยสบายดีเท่าไหร่ครับ ตาก็เลยฝาด
ขออนุญาตนะคะ สปาเกตตี้หอยตลับผัดฉ่าค่ะ
คุณครับ
ข้าวผัดสับปะรดกุ้งย่างนะคะ ทานอาหารให้อร่อยนะคะ
น่ากินมากเลย เออ เล เล เล
ฮะ
อาหารมาแล้ว กิน
อ๋อเออ
อืม เมื่อไปไหน
ภพ คุณเป็นอะไรกันแน่
เนี่ยกินนี่ อร่อยมาก
นี่ก็เย็นมากแล้วนะ ยังไงเราก็คงต้องค้างที่นี่แหละ พ่อไม่อยากขับรถกลับตอนกลางคืนอ่ะ
ก็ดีเหมือนกันค่ะพ่อ อืม แล้ว คุณโอเคไหมคะ
ครับ
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ผมขอเปลี่ยนห้องได้ไหมครับ
ทำไมอะคะ ทำไมถึงอยากเปลี่ยน
ก็ แอร์ห้องผมมันไม่ค่อยเย็นนะครับ ผมเป็นคนขี้ร้อนนะ
อ๋อ อ่าไม่เป็นไรถ้างั้น มาอยู่ที่ห้องผมแล้วผมไปอยู่ห้องนั้นแทน
ไม่ได้นะครับ
เอา
เออ ผมว่าเราคืนห้องนั้นไปเลยดีกว่าครับ เราเปิดห้องใหม่แทน
ก็ได้ค่ะ
รับรองว่าแอร์ห้องนี้เย็นฉ่ำแน่นอนค่ะ เพราะทางเราเพิ่งเปลี่ยนแอร์ไปใหม่เมื่อเดือนที่แล้วนี้เองค่ะ
เออ
โอเคไหมคะ
โอเคครับ
งั้นขอตัวนะคะ
งั้นก็พักผ่อนตามสบายนะคะ ห้องฉันกับคุณพ่ออยู่ข้างๆนี่เอง มีอะไรก็เรียกได้เลย
ขอบคุณครับ
อ่าอันนี้เป็นยาบำรุงนะครับ ทานก่อนนอนจะทำให้หลับสบายขึ้นเยอะ
ครับคุณหมอ
ไปลูก เราก็ต้องรีบกลับไปพักผ่อนเหมือนกันพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้า
Help me. Help me. Help me. Please help me.